สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พลังงานความรักของคุณทั้ง สาม สถานะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันนะคะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะ ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ช่องนะคะ สาริกาลิปสติก สาริกานะคะ สาริกาต้องมนค่ะ มีทั้งหมด สาม แท่ง สาม สีนะคะ มีสาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน และสาริกาสั่งรักนะคะ ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกการปลุกเสกแล้วทุกแท่งนะคะ มีการเขียนอักขระจารไว้ตรงนี้ตรงเนื้อลิปสติกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่นำไปใช้ก็จะต้องมีการร่ายมนต์บทคาถาก่อนนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ตรง ไลน์ Official ของสาริกาที่อาจารย์แพททิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะ รวมไปถึงในเรื่องของบทสวดมนต์ก็อยู่ใน ไลน์ Official ด้วยเช่นกันค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี ที่ทิ้งไว้ให้ที่ตรง description อีกเช่นกันนะคะ เพื่อที่จะนัดเวลาจองคิวดูดวงกันนะคะ เอาละค่ะเรามาดูที่ว่าพลังงานความรักของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือน ตุลาคมนี้นะคะ เป็นเช่นไรนะคะ สถานะของคนที่มีคู่นะคะ อ่ะไพ่ใบแรกออกมาเป็นไพ่ The Star ค่ะนะคะ ตามมาด้วย Justice ค่ะ Ace of Cups พลังงานออกมาในเชิงดีนะ สามใบแรกนะคะ เก้าถ้วยค่ะ และ Knight of Wands ก็เป็นพลังงานที่ออกมาในเชิงที่ดีนะคะ มีในเรื่องราวของการรอคอยความรักหรือการความชัดเจนในด้านของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้ กระชับความสัมพันธ์มากขึ้นกับคุณและคู่ของคุณนะคะ มีในเรื่องของการทำทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีในเรื่องของการทำนิติกรรมเอกสารหรือสัญญาอะไรต่างๆที่อาจจะต้องทำร่วมกันกับคนรักด้วยก็ได้ในช่วงเดือนนี้ พลังงานความรักออกมาในเชิงดีนะคะ มีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึก อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ ความรู้สึกของคุณมันอาจจะดูเหมือนกับว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างเชื่องช้าค่อยเป็นค่อยไปอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็มีความมั่นคง มันมีความรู้สึกที่ดีอยู่ในความสัมพันธ์ นี่คือพลังงานความรักและอารมณ์ของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า และพลังงานของคนรักของคุณเป็นเช่นไร Ace of Pentacles เก้าถ้วยขึ้นมาอีกเช่นกัน <laughs> อ๋อ เจอกับไพ่สิบดาบนะคะ King of Pentacles และปิดท้ายด้วย Queen of Pentacles นะคะ ถ้าจะมองว่านะคะคู่ของคุณเนี่ย นะคะ ความรู้สึกหรือสิ่งที่เขากำลังโฟกัสอยู่น่าจะเป็นในแง่ของการเงินนะคะ การเริ่มต้นในเรื่องของการการเงินอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันมีความเป็น King และเป็น Queen เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ ถามว่าเป็น ในด้านของความรู้สึกอารมณ์ความรักความต้องการก็ยังมีความมั่นคงชัดเจนหนักแน่นอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ แต่ด้วยเหตุหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นปัจจัยทำให้เขาเกิดความรู้สึกของสิบดาบเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อึดอัดนะคะ ในด้านของการเงินหรือค่าใช้จ่ายหรือการแบกรับปัญหาแบกรับภาระอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ มันโชว์ขึ้นมาในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ซึ่ง ณตรงนี้เขาอาจจะเป็นพลังงานที่มันเก็บไว้อยู่ในใจ ที่ไม่ได้บอกบอกคุณหรือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ ทำให้คุณได้รับรู้สักเท่าไหร่นะคะ อันนี้แต่ก็ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมันมีในเรื่องราวของการเงินนะคะ มีในเรื่องราวของความรักความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่มันมีความรู้สึกอึดอัดใจในด้านของการเงินที่สูญเสียไป หรือมีบางเรื่องบางราวที่เขาอาจจะต้อง โฟกัสในแง่ของการงานนั่นเอง มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเขาโชว์ออกมาในด้านของความมั่นคงชัดเจน แต่มั่นคงชัดเจนไปในด้านของการหาเงินทอง หรือในด้านของการหาความมั่นคงให้กับชีวิตและตัวเองด้วยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นใดในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกคือ Queen of Wands ค่ะ King of Pentacles Page of Wands ไพ่บุคคลเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะ โอ้ Knight of Pentacles ไพ่บุคคลแทบจะทั้งนั้นเลย Justice นะคะะถ้าจะมองถึงในเรื่องราวของคุณทั้งคู่นะ น่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ วุ่นวายในแง่ของการได้คอนแทคติดต่อกับผู้คนหลากหลายนะคะ แล้วก็มีคนมากมายเข้ามาในเรื่องราวความรักและความสัมพันธ์ของคุณทำให้คุณจะต้อง ตัดสินใจหรือทำให้คุณจะต้องแบบว่าไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นมากกว่าที่จะวุ่นวายกับเรื่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นความสุขความสัมพันธ์ในด้านของความรักเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ของความมั่นคงนะ แต่มันก็ไม่ได้แสดงออกในด้านของอารมณ์และความรักหรือความพิศวาสต่อกันสักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจาก พฤติกรรมและการแสดงออกในช่วงนี้ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นไปเพื่อการแสดงออกเพื่อสังคมเพื่อคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ชิดคุณซะมากกว่า มีเรื่องราวที่คุณต้องตัดสินใจเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเด็กๆและบริวารเข้ามาทำให้คุณจะต้องตัดสินใจทำให้คุณจะต้องจัดระเบียบในเรื่องของการคิดนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เงินมากหน่อยกับคนในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็บางทีมันอาจจะมีพันธสัญญาอะไรในระยะยาวที่คุณจะต้องทำร่วมกันสำหรับคุณและคู่รักของคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในช่วงพีเรียดนี้มันเป็นในเรื่องของความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของ เพื่อนฝูงหรือวงตระกูลอะไรต่างๆนานาที่เข้ามา เป็นปัจจัยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ใส่ใจความรู้สึกลึกๆในด้านของความรักและความต้องการกันสักเท่าไหร่นะคะมันมีเรื่องราววุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ เอามาดูซิว่าไพ่ Romance Angel จะมาเคลียร์ว่าไงอีกขอโทษนะคะ ไพ่ Romance Angel จะมาเคลียร์ความรู้สึกของ คุณทั้งคู่ เป็นเช่นไร Codependency Keep on open mind First Honeymoon <laughs> ไพ่ออกมาว่านะคะคุณน่าจะต้องมีเวลาให้กันและกันมากหน่อยนะคะเพราะว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยนะพลังงานหน้าไพ่มันชี้ออกมาว่าคุณไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นเรื่องของคนรอบข้างมากจนเกินไปทั้งคุณและคู่ของคุณมันก็เลยทำให้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันขาดหายไปห่างเหินไปนะคะคุณอาจจะต้องหาเวลาที่จะ ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะเปิดใจคุยกันนะคะแล้วก็มีพลังงานแห่งความรู้สึกที่มันเป็น การ การจีบกันหน่อยเพื่อที่จะทำให้มันมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะคะเพราะดูแล้วเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันความหวานชื่นในความสัมพันธ์หรือความโรแมนติกในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยลดน้อยลงไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามหาเวลาไปฮันนีมูนกันอีกรอบนึงนะคะเพื่อจะทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูมี แรงกระตุ้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะอย่าไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นมากจนเกินไปในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการจัดการการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะมากมายนั่นเองนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เรื่องราวของความรักก็ยังมีความรู้สึกมั่นคงมีความรู้สึกชัดเจนที่ดีที่มีให้แก่กันและกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะเรียกได้ว่านะคะ ถึงมีเวลาให้กับคนอื่นมากมายแต่ก็คุณสองคนก็ยังคงรักใคร่และปรองดองกันด้วยดีอยู่นะคะโอเคค่ะนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้พยายามจับมือกันฝ่าฟันทุกปัญหาไปให้ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคบคนคุยใน part ที่สองได้เลยค่ะ ค่ะพลังงานของคนคบคนคุยนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีพฤษภนะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรกันนะคะ ไพ่ใบแรกออกมาเป็น Three of Wands นะคะ ตามมาด้วย Judgment Ace of Swords Knight of Pentacles และ Five of Wands ค่ะ อืม นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ คุณอาจจะ มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า ยังยึดถือเอายึดติดเอากับเรื่องของเรื่องราวเก่าๆ เรื่องของความรู้สึกเก่าๆ ความผูกพันเก่าๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ในสภาวะที่เห็นณปัจจุบันเนี่ย มันเป็นสภาวะที่เขาเรียกว่าคุณมีความรู้สึก แห่งการที่จะต้องจัดการหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันน่าจะมีอะไรบางอย่างซ้อนแทรกเข้ามา แล้วมันก่อให้เกิดการ ก่อให้เกิดปัญหา ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ระหว่างคุณและกับคนที่คุณ คุยอยู่นั่นเองนะคะ มันก็เลยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อต้านกัน หรือการพักเบรก หรือการอยู่ในที่เซฟโซนของ ของใครของมันอะไรประมาณนั้นนะคะ ทั้งคุณและคนคุยของคุณน่าจะมีเรื่องราวนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องของมือที่สามที่มันซ้อนแทรกเข้ามาก็ได้ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันเกิดขึ้น มีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อต้านกัน มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าทำอะไรรุนแรงใส่กันอาจจะทางคำพูดก็ได้นะคะ คุณก็เลยหวนไปคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆที่เคยมีในอดีต เพราะว่าไอ้ความรู้สึกในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่น่าพิสมัยสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้คุณกลับไปคิดถึงความรู้สึกในอดีต เอามาเป็นยาชูกำลัง เอามาปลอบประโลมใจคุณณขณะนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าพลังงานของใครคนนั้นเป็นเช่นไรนะคะ King of Cups เขายังคงเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตามอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอๆ ความรู้สึกในใจเขาตอนนี้เหมือนกับว่าพยายามอยู่กับตัวเองนะคะ อืม Judgment Six of Pentacles ไพ่ The Moon ค่ะ อืม พลังงานหน้าไพ่ดูแล้วเหมือนกับว่านะคะ เขาน่าจะพยายามโฟกัสกับสิ่งที่เขาต้องการอยากจะทำนะคะ อย่างเช่นอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรเพื่อตัวเอง การอยู่ในมุมของตัวเอง safe zone ที่เขาจะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร มีความสันโดษเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พยายามที่จะอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ พยายามทำอะไรแบบเดิมๆ แบบไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น ภายใน ภายใน ความรู้สึกในใจเนี่ย มันค่อนข้างที่จะปิดนิ่งนะคะ ปิดนิ่งกับทุกสภาวะที่เข้ามาหาเขาณขณะนี้ ทำอะไรตามใจตามตามอารมณ์ของตัวเขาเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วมันเหมือนกับว่าเขามีความเครียดมีอะไรความกังวลอะไรบางอย่างมันเกิดขึ้น นะคะ ไอ้ความเครียดความกังวลมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เขาเคยให้อะไรบางอย่าง หรือเคยช่วยเหลือ หรือเคยที่จะทำอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาแบบว่า เคยทุ่มเทไปฝ่ายเดียว แล้วมันเหมือนกับไม่ได้รับในสิ่งที่เขาต้องการกลับมา เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่อยากจะโฟกัสกับเรื่องราวอะไร ที่มันเข้ามาหาเขาณขณะนี้ อันนี้คือสิ่งของพลังงานที่มันโชว์ออกมาทางหน้าไพ่ของใครคนนั้นของคุณ แล้วมาดูซิว่าแล้วเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ล่ะ มันจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ไพ่ใบแรกเก้าเหรียญนะคะ โอ้โห ก็อย่างต่างฝ่ายต่างจะอยู่กันแบบสันโดษจริงๆ นิ่งๆ Knight of Pentacles นะคะ โอ้โห ไม่มีการเคลื่อนไหว Four of Pentacles ไพ่เหรียญเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ Two of Cups และ Queen of Chalices อ่ะโอเคค่ะนะคะ ถึงว่าจะเป็นไพ่เหรียญที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะในช่วงแรกๆนะคะ มันก็จะบ่งบอกถึงในเรื่องของสภาวะความสัมพันธ์ที่มันอาจจะหยุดนิ่ง ไม่ค่อยมีแรงกระเพื่อม หรือไม่ค่อยมีการโต้ตอบสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆของเดือนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะ แต่ความรู้สึกในใจของกันและกันมันก็ยังคงยึดถือความสัมพันธ์นั้นอยู่เพียงแค่อาจจะไม่อยากจะแสดงอะไรให้เห็นอย่างเด่นชัดนะคะ แต่ดูแนวโน้มแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ความรู้สึกในด้านของความรักมันก็จะซอฟต์ตัวลง มันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพบปะและพูดคุยกันหรือการเอาอกเอาใจกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ระหว่างคนคบคนคุยเนี่ยมันอาจจะเกิดพลังงานอะไรที่มันไม่ค่อยสู้ดีเกิดขึ้นนะคะ มีการขัดแย้งกันหรือมีในเรื่องราวที่เขาเรียกว่าเขาปิดนิ่งเงียบไปหาคุณ คุณอาจจะลังเล คุณอาจจะกังวลว่าเขามีมือที่สามซ้อนแทรกหรือเปล่าอะไรนะ ณ ณ ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มันพลังงานมันโชว์ออกมาว่าในด้านของความรักและความสัมพันธ์แล้วเนี่ย เหมือนเขาพยายามโฟกัสอยู่กับสิ่งเดิมๆ โฟกัสอยู่กับเรื่องเดิมๆ ที่มันยังไม่สามารถคลายตัวได้ นะคะ เดี๋ยวพอเวลาเขาคิดตกหลังจากครึ่งเดือนแรกผ่านพ้นไปแล้ว ครึ่งเดือนหลังเริ่มคิดตกแล้ว มันก็จะเริ่มที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องการพบปะกัน หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดจาการสื่อสารกันให้เข้าใจมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวในเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ก็อาจจะต้องอดทนในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ รอให้ผ่านพ้นช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มันก็จะพบกับความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเขาไปโฟกัสเรื่องของการเงินนะคะ การสร้างงานสร้างเงินนะคะ หรือการลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ Calling in your soulmate นะคะ New love การที่จะเป็นคู่กันบางทีมันก็ต้องผ่าน ผ่านเรื่องราวหรือผ่านความรู้สึกที่เขาเรียกว่าทั้งสุขทั้งทุกข์ร่วมกันนะคะ Romantic feeling Very soon โอเคค่ะนะคะไพ่ออกมาบอกว่านะคะ คนคนนี้ก็อาจจะใช่เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเป็น soulmate ก็ได้นะคะทำให้คุณตัดใจกับเขาไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีความรักอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ตามทีบางทีแล้วเนี่ยเขาอาจจะห่างหายหรืออาจจะนิ่งเฉยกับคุณไปบ้าง แต่ในไม่ช้าเนี่ยนะความรู้สึกแห่งการ ความรู้สึกแห่งความโรแมนติกมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่า เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์หรือแสดงความต้องการอะไรให้ให้เด่นชัดกับคุณมากนักในช่วงแรกๆนะคะ แต่ในไม่ช้านะคะ หลังจากที่เขาตกตะกอนความคิดอะไรของเขาได้ แล้วคุณมีความไว้วางใจและเปิดใจที่จะคุยกับเขามากขึ้น ลดการขัดแย้งกันนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้น ความโรแมนติก feeling จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในไม่ช้านั่นเองนะคะ ก็ ในช่วง period นี้นะคะ มองดูแล้วครึ่งเดือนแรกยังค่อนข้างที่จะนิ่งๆอยู่ในด้านของความสัมพันธ์ แต่พอช่วงปลายๆครึ่งเดือนหลังไปแล้ว น่าจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เขาน่าจะเอาอกเอาใจ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารความรู้สึกในใจกันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนคบคนคุยใน period นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวไปต่อคนโสดต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณคนโสดเป็นเช่นไรนะคะ High Priestess Queen of Wands <clears throat> Hermit Ace of Wands Devil <coughs> ดูจากหน้าไพ่มันก็ยังไม่ได้เชิงที่จะมีในเรื่องราวของความรักเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ดูแล้วคุณน่าจะไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงาน คุณมีความรู้สึกสับสน มีความรู้สึกอึดอัดใจกับในด้านของการทำงานอะไรบางอย่าง นะคะ คุณอาจจะได้พบปะติดต่อเกี่ยวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการป้อนงานให้คุณหรือให้คุณเป็นคนที่แบบริเริ่มหรือเริ่มต้นในเรื่องของเรื่องราวของการงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนกับพยายามจะล่ามคุณไว้เพื่อที่จะใช้งานหรือใช้ประโยชน์ คุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่อยู่รอบข้างในในในตัวคุณณขณะนี้นะคะ เรื่องราวของคุณมันโชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนั้น <coughs> มาดูซิว่า ใครที่จะผ่านเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่าสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภ <coughs> Ace of Wands ค่ะ Four of Wands นะคะ Princess of Swords <coughs> The Tower Queen of Wands นะคะ ไม่มีความรักจริงๆด้วย อืมนะคะ พลังงานโชว์ออกมาในด้านของการงาน การเริ่มต้น การสามัคคีกัน การร่วมมือกันในด้านของการงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่เข้าไป <coughs> ช่วยเหลือหรือการทำงานอะไรร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการแบกรับหน้าที่หรือการควบคุมการดูแลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นพลังงานของใครที่เข้ามาติดต่อกับคุณในช่วงนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานแทบจะทั้งนั้นนะคะ ไม่มีเรื่องของความรักเข้ามาเลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ <coughs> สำหรับคนโสด ชาวราศีพฤษภก็อาจจะยังต้อง โสดต่อไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ ดูซิว่าความสัมพันธ์ในเรื่องราวของคนที่เข้ามาเป็นเช่นไร เก้าดาบเกิดขึ้น Justice นะคะ มันอาจจะดีลกันหรือคอนแทคกันด้วยเงื่อนไขของหน้าที่ นะคะ ทำให้ต้องพบปะเจอเจอกันความสัมพันธ์เป็นไปอย่างหลวมๆนะคะ ยังไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ยัง <coughs> ชัดเจนนะคะ เป็นลักษณะของการทำงานอะไรที่เหมือนกับร่วมมือกัน แค่ชั่วระยะหนึ่งนะคะ จบจากงานปุ๊บก็ต่างฝ่ายก็อาจจะต่างแยกย้ายไปจากกันนะคะ ยังไม่มีอะไรเติบโตในด้านของความสัมพันธ์ต่อ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของคนโสดในพีเรียดนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ มีแต่เรื่องงานแทบจะทั้งนั้นเลย คุณน่าจะได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง จากเจ้านายหรือจากคนที่อยู่ในแวดวงการทำงานเดียวกันนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ มีโอกาสได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือลูกค้าก็ได้มากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นในด้านของความเครียดความกดดัน ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาอะไรที่มันมัดตัวมันทำให้ดิ้นไม่หลุดนะคะ จากสิ่งที่เราได้ ได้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 เขียนขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษรไว้แล้ว เพราะนั้นให้เตือนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะคะ ดูแล้วพลังงานในช่วงเดือนนี้ของคนโสดนะคะ อาจจะต้องรอต่อไปยังไม่ใช่โอกาสที่ดีของความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวดูเดือนหน้าว่าเรื่องราวความรักจะเป็นเช่นไรนะคะสำหรับในช่วงเดือนนี้ก็ใส่ใจกับเรื่องของหน้าที่การงานและความสำเร็จไปก่อน ซึ่งความสำเร็จก็จะยังรอคุณอยู่นั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขกับด้านของการทำงานและใช้ชีวิตหลั่นล้ากับเรื่องของครอบครัวและเพื่อนฝูงไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดในพีเรียดนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทย์ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย